น้องพอได้อย่างนี้ปุ๊บ ตรงไหนมี z หนูก็เอาก้อนนี้ลงไปใส่แล้วแก้ค่า n ด้วยความรู้เรื่องการเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อน น้องไอ i ตัวนี้จริงๆ ถ้าจะเขียนให้เต็มยศคือ1อะไร 1i กำลัง1เห็นป่ะขวามือเนี่ยจะต้องมีแบบนี้ถึงจะตัดทิ้งได้เห็นป่ะน้องครับ นั่นแสดงว่าคงไม่ใช่ 4 ตัวนี้แล้ว สวัสดีครับทุกคน พบกับพี่ช้างอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้สาระดีๆ เอามาฝากอีกแล้วครับนะเป็นคลิปที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับ blueprint ของ tcas65 ในครั้งที่แล้วที่พวกเราพบพี่ไปนั้น พี่เอาตัวอย่างข้อสอบ pat1 มาวิเคราะห์ให้ แล้วก็เก็งแนวข้อสอบแถมให้ด้วยถูกไหมในบทฟังก์ชันตรีโกณมิติ วันนี้น้องครับนะมาสู่สนามสายวิทย์สุขภาพ พวกแพทย์ทันตะสัตวแพทย์น้องครับนะเภสัชกรอะไรพวกเนี้ยน้องครับมาเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ในคณิตศาสตร์หนึ่งครับน้อง ที่น้องเห็นอยู่บนกระดานนี้คือตัวอย่างข้อสอบนะครับ ที่เขาเอามาวิเคราะห์ให้ดู พี่ก็จะเฉลยให้ดูก่อนรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วค่อยเอาแนวข้อสอบที่พี่เก็งมาให้ ทุกคนแต่ข้อนี้ถ้าถามความเห็นพี่ช้างนะ พี่ช้างว่ามันง่ายไปนิดหนึ่งทุกคนครับ ง่ายไปหน่อย น้อง z เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่มีส่วนจินตภาพเป็น 124 แล้วก็บอกว่าสมการเนี้ยน้องเมื่อ n เป็นจำนวนนับ n มีค่าเท่ากับเท่าใด แบบนี้ถ้าคนคิดเลขเร็วๆนะพี่ว่าไม่ถึงครึ่งนาทีจบ ทุกคน z เป็นจำนวนเชิงซ้อน ส่วนจินตภาพเป็น 124 นี่ ถ้าคนที่ทำไมครับเซียนๆหน่อยก็บอกเลย น้องน้องต้องพยายามทดอย่างที่พี่กำลังทดอยู่นะ ให้ z ตัวนี้เป็นใครเลย a บวก 124i ถูกไหมนี่ไง ส่วนจินตภาพเป็น 124 ส่วนจินตภาพคือตรงนี้ถูกไหมนี่หน้าอะไรครับ สัมประสิทธิ์หน้า i ตรงนี้ถูกเปล่าคิดเครื่องหมายด้วยนะ โอเคไหมน้องพอได้อย่างนี้ปุ๊บ ตรงไหนมี z หนูก็เอาก้อนนี้ลงไปใส่แล้วแก้ค่า n ด้วยความรู้เรื่องการเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อน แต่บางคนวู่วามรีบเอาไปใส่ก่อนครับน้อง อย่าเพิ่งรีบทุกคนทำไม ทุกคนคูณไฟขึ้นไปก่อน จึงได้ใครดัง ๆ นี่ไง นี่ คูณไฟขึ้นไปก่อนเลย จึงกลายเป็น z ตัวเดียวเท่ากับใครครับ 4i แล้วคูณกับใครนะ z บวก n แบบนี้เห็นไหม แล้วค่อยเริ่มลงมือทดทุกคน z คือ a บวก 124i เห็นไหม 4i คูณกับ z บวก n ทุกคนต้องบวกในใจเลย a บวก 124i แล้วบวกอีก n ตัวนี้ น้องก็เอา a บวกกับใครครับ a บวกกับ n ถูกไหมน้องเอา a บวกกับ n อ่ะพี่ขอใช้วงเล็บใหญ่แล้วกันน้องเห็นป่ะ เอาส่วนจริงรวมกัน น้องส่วนจินตภาพคือ 124 เห็นบ่าคูณอยู่กับ i แบบนี้จบไหมจบจริงๆหมดหน้าที่พี่แล้วนะ ทุกคนก็แก้สมการหาค่า n ก็จบ ทุกคนเชิงซ้อนด้านซ้ายด้านขวาทำไมกันอยู่ เท่ากันหนูอ้างเลย จริงเท่าจริงภาพเท่าภาพเห็นไหมส่วนจริงเท่าส่วนจริง ส่วนจินตภาพเท่าส่วนจินตภาพ ถ้าเรียนกับพี่ช้างมาศิษย์สำนักช้างน้อยพูดเลย จริงเท่าจริง ภาพเท่าภาพทุกคนครับ มาส่วนจริงฝั่งซ้ายคือ A ส่วนจริงฝั่งขวาคือใครหนูคูณดีๆนะ 4i คูณตัวนี้จะกลายเป็น 4 คูณวงเล็บนี้คูณ i 4 คูณตัวนี้จะกลายเป็น 124 คูณ 4 คูณอย่างเร็ว 496i กำลังสองก็ได้ลบ 496 น้องฟังพี่ วันสอบจริงฝั่งซ้ายเนี่ยทุกคนฉลาด ทุกคนไม่ต้องลอกมาซ้ำหรอกมันเสียเวลา คูณเฉพาะฝั่งขวาเห็นไหมน้องพี่เอา 4i คูณตัวนี้ก่อนได้ลบ 496 4i คูณตัวนี้จึงกลายเป็นมาแล้วบวกด้วยเร็ว 4 คูณกับ a บวก n แล้วพี่ก็เอา i ไว้ข้างหลัง ทุกคนจะได้เห็นว่าก้อนหน้า i ทั้งหมดนี่คือส่วนจินตภาพ ทุกคนครับ จริงเท่าจริงหนูรู้เลย a ของหนูออกมาจึงได้เร็วเร็ว a ของหนูออกมาได้ลบ 496 เห็นไหมนะวันสอบน้องไม่ต้องมาเขียนหรอกนะ ส่วนจริงเท่าส่วนจริง น้องก็อ้างเลยเนี่ยจริงเท่าจริงที่พี่ติ๊กสีเขียวเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยจริงเท่าจริงเห็นป่ะน้องครับ ภาพเท่าภาพอ้าวภาพเท่าภาพพี่ก็ติ๊กสีน้ำเงินแล้วกันภาพเท่าภาพ นี่มาแล้ว ภาพเท่าภาพเห็นไหมน้องทุกคนจับเลยภาพเท่าภาพใครครับมาช่วยกัน 124 เห็นไหมเท่ากับใครเร็ว 4 คูณ a บวก n จบแล้วทุกคนเด็กฉลาดเอา 4 ตัดก่อนเหลือ 31 เห็นไหมเท่ากับใครนะ a คือลบ 496 แล้วก็บวกด้วย n เพราะฉะนั้นตะโกนดังลั่นมั่นใจ เห็นไหม n ตัวเดียว ย้ายลบ 496 ไปบวกกับ 31 ออกมาก็ตอบ 527 ทุกคนแต่เป็นข้อสอบเติมคำน้องต้องฝนคำตอบว่าอะไรพูด 0527.00 นี่ก็คือสิ่งที่เขาเอามาวิเคราะห์ให้ จริงๆก็มีเฉลยครับ แต่ว่าอาจจะคิดยาวกว่าพี่หน่อย เพราะพี่รวบรัดบางขั้นตอนได้ เนื่องจากว่าทำไมครับ ใครที่ไปเผลอแทนค่าตรงนี้ก่อนพี่ว่าเฟ้อฟ้านะ น้องต้องคูณไขว้ไปก่อนเลยถูกป่ะ คิดเลขสบายมาก น้องตัวอย่างผ่านไป มาดูที่พี่เก่งแนวให้ดีกว่า อุ้ยเด็ดน้องครับ นี่แนวข้อสอบคณิตศาสตร์ 1 tcas65 ทุกคน อ่านสิน้อง ให้เวลาอ่านโจทย์ก่อนเด็ดไหม ให้ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งพี่เป็นคนรอบคอบกลัวทุกคนไม่ทราบว่า i เป็นใคร แล้วถามว่าผลบวก n พจน์แรกของก้อนนี้มีค่าเท่ากับลบ52บวก 51i ถามว่า n มีค่าเท่ากับเท่าใดเห็นไหมนี่พี่ล้อเลียนที่เขายกตัวอย่าง ที่เขายกตัวอย่างมาพี่ล้อเลียนพี่ก็ถาม n เหมือนกันแต่ของพี่ช้างจ้าบกว่าเยอะเอาให้เวลาน้องครับลองดูสิ1นาทีคิดจบไหมให้เวลาน้องครับนะน้องลองดูครับนะตอนที่ยกตัวอย่างข้อสอบ pat1กับแนวข้อสอบไม่ได้ปล่อยโอกาสให้น้องคิดเลยถูกไหมวันนี้พอมีเวลาเอาทุกคนคิดครับ1นาทีเพื่อชีวิตลุยเลยเร็ว ถ้าใครคิดได้ภายใน1นาทีนะน้องนะแสดงว่าน้องไม่ธรรมดาทุกคนครับ พอไหวไหมครับเหลืออีกครึ่งนาทีครับ ช่วงนี้บรรยากาศกำลังสบายน้องครับ ฤดูหนาวมาเยือนแล้วถูกไหมอุณหภูมิประมาณ20ต้นๆเลยนะ22 23องศาน้องครับนะ หน้าหนาวเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทศกาลวิ่งผ่านน้ำถูกไหมเช้าเช้าเปิดฝักบัวไว้ทำไมครับตั้งสมาธิวิ่งเข้าไปผ่านออกมาสบู่ไม่ต้องฟอกนะเป็นอันว่าจบกระบวนการน้องครับนะหรือไม่บางคนก็บอกว่ามันเป็นเทศกาลอาบน้ำในใจ กลับบ้านไปถึงปุ๊บคิดว่าอาบน้ำแล้วแปรงฟันแล้วเลยนอนเลยน้องเขาเรียกว่าอาบน้ำแปรงฟันในใจน้องครับทุกคนจบไหมคิดไม่ผิด n ตอบ102พี่เห็นเขาไม่วางช้อยพี่ก็เลยไม่วางบ้างพี่ช้างเลียนแบบเขาทุกคนครับทุกคนยิ้มและถามหน่อยทำยังไง นี่ถ้าเบสิกแน่นทุกคนรู้เลยนะน้องไอตัวนี้จริงๆถ้าจะเขียนให้เต็มยศคือ1อะไร 1i กำลัง1เห็นป่ะ 1i กำลัง1บวก 2i กำลัง2บวก 3i กำลัง3บวก 4i กำลัง4อ้าวพี่ใช้สีม่วงเลยนะเนี่ยถ้าเต็มยศนะน้องก็1อะไรครับ 1i กำลัง1บวกใครครับ 2i กำลัง2บวก 3i กำลัง3บวก 4i กำลัง4แบบนี้วิ่งไปเรื่อยน้องไปถึงไหนนะไปถึง ni กำลัง n เพราะเขาบอกว่าผลบวกทั้งหมดกี่พจน์ตึ๊ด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 นี่ สบายแล้วน้อง ทั้งหมด n พจน์จริงไหมนี่ไงเนี่ยมีคำว่าอะไรอยู่ผลบวก n พจน์แรกตรงนี้อยู่น้องเห็นไหมยิ้มเลยปื๊ดน้องครับเห็นไหมทุกคนรู้เลยนะ n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ถูกเปล่าน้อง n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกแน่แก้ออกมาน้องครับเร็วมา แก้ออกมาแล้ว n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะลบ52บวก 51i คิดยังไงทุกคนฟังพี่ ใครที่ทำโจทย์มาพอสมควรในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนจะต้องทราบเลยว่าถ้าเจอ i ยกกำลังแบบนี้น้องบวกกันเยอะๆเนี่ยมันต้องคิดทีละ4ตัว แล้ว 4 ตัวนั้นกำลังต้องเรียงติดกันจริงไหมกำลังต้องเรียงติดกัน ทุกคนเราก็ไม่คิดอะไรมากบอกทั้งหมดนี้มี n พจน์ตอนนี้ทั้งหมดนี้มีกี่ตัวนะ n พจน์หรือ n อะไรครับน้อง n ตัวถูกไหม n พจน์หรือ n ตัวแบบนี้ ทุกคนเราก็ลองคิด 4 ตัวที่ติดกันก่อนสิออกมาได้ใครเนี่ยออกมาได้ใครนะตัวแรกเร็วแอบไปคิดข้างนอกน้องแอบไปคิดข้างนอกมา 4 ตัวนี้คือเร็ว น้อง i ใครอีกเร็ว 2i กำลัง2คือลบ2 3i กำลัง3คือลบ 3i 4i กำลัง4คือบวก4คิดออกมาแล้วได้2ลบกับ 2i ทุกคน เนี่ยถ้าพี่ช้างคิด4ตัวนี้นะปื๊ดออกมาได้2ลบ 2i พี่ช้างก็เอา2ลบ 2i ตั้งน้อง ชุดต่อไปน้องครับ มันก็จะเป็น2ลบ 2i แบบนี้ ชุดต่อไปก็2ลบ 2i แบบนี้ น้อง แต่มันรวมกันต้องเป็นแค่นี้นะ น้องทั้งหมดมี n ตัว ถ้าพี่ไม่รู้ว่า n เป็นใคร พี่บอกว่า 4 ตัวเป็น 1 ชุด 4 ตัวเป็น 1 ชุด 1 วงเล็บ พี่ก็จับ n ตั้งแล้วหารด้วยใครเลย n ตั้งแล้วหารด้วย 4 เท่ากับใครนะลบ52บวกใครครับ 51i แบบนี้ทุกคน แล้วพี่ก็จะแก้ค่า n ทุกคนก็จะเห็นเลยว่า n ที่แก้ออกมาได้อย่างนี้เละเทะเลยแก้ไม่ได้ด้วย เพราะว่าจะแก้ค่า n ได้ common sense ของน้อง น้องจะต้องรู้เลยก้อนนี้ทำไมครับ ก้อนนี้จะต้องถูกตัดทิ้งจริงไหมขวามือเนี่ยจะต้องมีแบบนี้ถึงจะตัดทิ้งได้เห็นป่ะน้องครับ นั่นแสดงว่าคงไม่ใช่4ตัวนี้แล้ว นะ ที่เราจะมาคิดทีละชุดทีละชุดเท่ากันต้องไม่ใช่4ตัวนี้แน่ น้องก็ทำไมครับ ไม่เอา เอาออกไป ทุกคนลองขยับสิลองขยับชุดต่อไปสิ น้องถ้าไม่เอาตัวนี้น้องครับ พี่ก็ย้ายไปทางขวาได้ น้องพี่ก็จะทำไมครับ คิดแค่ ตรงนี้ 2i กำลัง2บวก 3i กำลัง3บวก 4i กำลัง4บวก 5i กำลัง5ลอง4ตัวนี้สิอ้าวคิดเลขให้พี่หน่อยเร็ว ตัวแรกได้เท่าไหร่ครับลบ2 3i กำลัง3ก็ได้ลบ 3i 4i กำลัง4เป็นบวก4 5i กำลัง5เป็นบวก 5i คิดเลขออกมาตอบเท่าไหร่ครับเร็ว ออกมาก็ได้2บวกกับ 2i ทุกคนฟังได้2บวกกับ 2i แบบนี้ แต่ i ตัวนี้ที่พี่ติ๊กอยู่ พี่ต้องย้ายข้างไปทางขวาจริงไหมน้องย้ายไปทางขวาปุ๊บจะกลายเป็นลบ52เร็ว ย้ายมาปุ๊บเร็ว บวกกับ 50i เพราะ 51i ลบ i จริงไหมน้องออกมาจะกลายเป็นทางขวาเหลือลบ52บวกกับ 50i ทุกคนบอกพี่ก่อน พอน้องย้ายตรงนี้ไป 1 ตัว ตอนนี้ยังเหลือ n ตัวไหมไม่แล้ว หายไปตัวหนึ่งต้องเหลือ n ลบ1ตัว เพราะฉะนั้น น้องจึงต้องเอา n ลบ1ตัวของน้องตั้งหารด้วยใครนะ หารด้วย 4 เป็นจำนวนชุด แล้วก็แก้ค่า n ออกมา ซึ่งพอมองปุ๊บก็แก้ไม่ได้อีก เพราะว่าถ้าแก้ได้ อีก้อนนี้เดี๋ยวมันต้องทำไมนะเนี่ย อีก้อนเหลืองเนี่ยต้องถูกตัด น้อง มันดึงตัวร่วมอะไรไม่ได้ตรงนี้มันเลยตัดก้อนนี้ไม่ได้จริงไหมเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องก็รู้แล้วชุดนี้ก็ยังไม่ใช่ น้องต้องเป็นชุดต่อไป ชุดต่อไปเด็กฉลาดอย่างพวกเราทำไมครับนี่ ไม่ต้องเขียนใหม่น้องครับนี่เด็กฉลาดอย่างพวกเรานี่เลยน้อง บวกด้วยใครเลยพูด ชุดต่อไป มาเลยครับ บวกด้วย 6i กำลัง6อ่ะคิดเลขให้พี่เด้ออกมาครับเร็ว 6i กำลัง6คือลบ6คิดเลขออกมากลายเป็นลบ2แล้วบวกกับ 2i ลบ2แล้วบวกกับ 2i อ่ะตรงนี้เอาออกไปน้องครับ นี่ รู้แล้วชุดต่อไปคือลบ2บวกกับ 2i ทุกคนฟัง แต่น้องต้องย้าย2ตัวนี้ ย้าย2ตัวนี้ที่พี่ติ๊กสีเขียวเนี่ยไปลบทางขวาจริงไหมตอนนี้จะเหลืออยู่ n ลบ2ตัวแล้วนะ ทุกคนออกมากลายเป็นใครเร็ว ช่วยหน่อย ย้ายเปรี้ยงออกมากลายเป็นยูฮู มาแล้ว น้องลบ52ตรงนี้คือ 2i กำลัง2คือลบ2ย้ายไปกลายเป็นบวกลบ52บวกกับ2เหลือลบ50เห็นไหม i ตัวนี้ย้ายมากลายเป็น 50i เพราะ 51i ลบ i ก็เหลือ 50i น้องทั้งหมดเหลือกี่ตัวนะ เหลือ n ลบ2ตัวแล้ว พอย้ายข้างไป2ตัว หารด้วยใคร หารด้วย4ทุกคนใจเต้นอย่างแรง ใจเต้นอย่างแรง อย่างแรงไหม ทุกคนเห็นก้อนนี้ไหม มันดึงใครออกได้ ดึง 25 ออก แล้วมันจะเหลือลบ2บวก 2i ซึ่งตัดได้ อ้าวทุกคน นี่สไลด์มาทางขวานี่เลย สไลด์มาทางขวานี่เลย กลายเป็น n ลบ2ทั้งหมดส่วน 4 เห็นไหม สบายมาก น้องครับนี่คือจำนวนชุด คูณกับลบ2บวก 2i ทุกคนขวามือดึง 25 ออกข้างในเหลือลบ2บวก 2i เหมือนกัน น้องก้อนนี้ทั้งหมดเร็วชแวบชแวบใช้ไฮไลท์เหลืองตัดเลยตัดหมด หนูคูณไฟขึ้นไป เพราะฉะนั้นใช้สีเขียวเลย เพราะฉะนั้น n ของน้องจึงตอบเร็ว4คูณ25 ถูกไหม แล้วย้ายใครไป น้อง n ลบ2ส่วน4เท่ากับ25 คูณปุ๊บย้ายลบ2ไป ออกมาแล้วทุกคนครับสิริรวมจึงตอบใครนะ 102 นั่นเองเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ ถ้ามี choice หนูก็ซัดเลยน้องเห็นไหม ข้อนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ ใครที่คิดพื้นๆแค่ 4 ตัวเรียงติดกัน มันไม่ออกเพราะมันตัดทางขวาไม่ได้เห็นเปล่า มันต้องคิดจนกว่าจะตัดทางขวาได้แล้วแก้ n ออกมางดงามแบบนี้ เรียบร้อยไหมนี่น้องทีเด็ด หาทำไม่ได้นะน้องนี่โจทย์จากตำราต่างประเทศนะครับ พี่ช้างขอบอกเห็นปะทีเด็ดของดีมีมาตลอดคอยติดตาม Facebook ของ We by the Brain ให้ดีนะครับสำหรับวันนี้น้องเวลาก็หมดลงแล้ว พี่ช้างขอลาไปก่อนน้องครับ ไปแอบอาบน้ำในใจไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Dek66 เตรียมพบสุดยอดคอร์สคณิตศาสตร์เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย Ultimate Math New Version for TCAS 66 พบกันมกราคม 65 นี้แน่นอน